ธาตุแท้ของพรรคก้าวไกลและกลุ่มผู้สนับสนุน หยุดได้แล้วนะครับ วาทกรรมประเทศไทยจับได้หมดแล้ว คนเรานะครับ เราสามารถหลอกคนบางคนได้ โกหกคนบางคนได้ในบางเวลา แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะหลอกทุกๆคนได้ แล้วก็โกหกทุกๆคนได้ในทุกๆเวลา ธาตุแท้ที่เผยออกมาวันนี้ในสังคม คุณจะเริ่มมองออกและคุณจะเริ่มแบ่งออก สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน สิ่งที่ไม่เหมือนกันจะผลักออกจากกัน คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ผู้คนทั่วทั้งประเทศครับ ไม่ว่าเขาจะอิงหรือไม่อิงการเมือง แต่ว่าถ้าธาตุแท้ของเขาดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับ มันจะผุดออกมาเอง วาทกรรมที่คุณโอบอุ้มคนพาลเพราะว่าคุณเป็นพวกเดียวกัน ภายนอกดูดีแต่ข้างในกลวงโบ๋